สำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามลงพื้นที่ติดตามโครงการเกษตรแปลงใหญ่มันสำปะหลังในอำเภอบรบือ เพื่อส่งเสริมเกษตรกรในการเพิ่มผลผลิตค่ะ ที่ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม นายปราโมทวัฒนะหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคาม ท่านได้นำเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืช ออกติดตามการดำเนินงานแปลงใหญ่มันสำปะหลัง เพื่อรับทราบข้อมูลของเกษตรกร พร้อมทั้งแนะแนวทางในการจัดการมันสำปะหลังแปลงใหญ่อย่างเป็นระบบค่ะ ทั้งการปลูก การดูแล การป้องกันการระบาดของโรคและแมลงในมันสำปะหลัง ทั้งนี้นะคะในส่วนของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการแปลงใหญ่มันสำปะหลังของจังหวัดมหาสารคาม ได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานเกษตรอำเภอและสำนักงานเกษตรจังหวัด ทั้งในการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจในการปลูกมันสำปะหลัง การดูแลและการลดต้นทุนการผลิต ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งโครงการแปลงใหญ่ในการดำเนินการส่งเสริมให้เกษตรกรที่ทำการเกษตรปลูกพืชชนิดเดียวกัน เกิดการรวมกลุ่มกัน เพื่อประโยชน์ต่อเกษตรกรเองนะคะ ในการเพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิต และการกำหนดราคาผลผลิต โดยให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา ห้า ด้าน คือการเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนการผลิต พัฒนาคุณภาพ การตลาด และการบริหารจัดการค่ะ